โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะเราจะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน KuGamer กับอุปกรณ์ตัวนี้เช่นเคย พอทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานกับเกม Minecraft นะซึ่งตัวนี้จะเป็นเกม Minecraft Trial นะครับจะเป็นตัวทดลองผมจะมาลองใช้งานดูสำหรับตัวเสียตังค์ผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะผมก็ใช้เป็นตัว Trial แทนโอเคถ้าเกิดว่าใครจะดูการใช้งานนะครับหลักๆ ลองย้อนกลับไปดูใน playlist ที่อยู่ข้างบนนี้ได้ ผมจะใส่วิดีโอเป็น playlist ของ KuGamer ไว้นะครับแอปพลิเคชันตัวไหนที่ผมทำผมก็จะเอาไปใส่ playlist ไว้นะ เดี๋ยวลองเข้าไปเปิดดูได้นะครับในส่วนของการใช้งาน โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วผมก็จะทำการต่อในส่วนของไฟเลี้ยง ตรงนี้คือไฟเลี้ยงนะ ผมก็เอาไปต่อกับ USB ของคอมนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์มันจะมีสัญลักษณ์ให้เราต่อเลยนะครับ ก็จะมีเมาส์และคีย์บอร์ด เราก็แค่ต่อให้ถูกนะผมไม่รู้ว่าต่อผิดแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะอ้าวโอเคพอเราต่อเข้าไปแล้ว จะเห็นว่ามีไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบคือเรายังไม่ทำการต่อบลูทูธหรือต่ออุปกรณ์กับเครื่องโอเคพอเราต่อเมาส์และคีย์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผม KuGamer ครับกดเปิดขึ้นมาสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับเข้ามาแรกๆ ผมใช้ใน Redmi Note 8 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ มันจะเด้งเข้ามาสู่หน้าการแสดงทับหน้าจอนะครับตรงนี้ก็เลื่อนลงไปหาแอปพลิเคชันตัว KuGamer นะครับอยู่ไหนแล้วไม่รู้เลยตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปทำการเปิดนะครับแล้วเก็บจากนั้นก็พับปัดทิ้งไปแล้วก็มาเปิดในส่วนของแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคขึ้นหน้านี้กดคำว่าอนุญาตนะผมไม่แน่ใจว่ากดปฏิเสธมันจะโอเคไหมนะขนาดใช้แอปก็ได้นะใช้เฉพาะครั้งนี้ก็ได้ใครจะเล่นนานๆก็ใช้ขนาดใช้แอปนะครับผมลองกดปฏิเสธไปดูหน่อยจะเป็นยังไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมกดปฏิเสธไปมันขึ้นตัวนี้มาให้ผมเลยโอเคพอมาแบบนี้นะครับเราก็ทำการเปิดบลูทูธขึ้นมาในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้ผมได้ทำการ connect ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมแบบนี้เห็นไหมครับเครื่องเราอ่ะมันจะ connect อัตโนมัติให้เลย ถ้าเกิดเป็นครั้งต่อไปที่เราทำการมาต่ออีกครั้งนะจากนั้นผมจะใช้เล่นเกม Minecraft ใช่ไหมครับผมก็จะเลือกเป็นช่องที่ 8 แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเลือกช่องไหนไฟก็ไปโชว์ที่ช่องนั้นนะมันจะมีฝั่งละ4ดวงไฟ4หลอดนะครับผมจะเลือกเป็นช่องที่ 8 นะครับตรงนี้พอเลือกเป็นช่องที่ 8 มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับซึ่งเป็นปุ่มในการ control ต่างๆ บางทีแทบจะไม่จำเป็นในส่วนของเกม Minecraft เลยนะแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปคือเราต้องเอารูปนะครับการ control ของเกมมาใส่นี่จะเอามาโดยวิธีอะไรนะครับให้เราพับหน้าจอขึ้นไปปึ๊บกดกลับมามาเปิดที่ตัวเกมนะครับรอสักพักหนึ่งเกมก็จะโหลดแบบนี้เดี๋ยวลองกด play ไปก่อนแล้วกันชื่อเดิมไปไหนวะเนี่ยโอเคนะพอผมกด play เข้ามาในส่วนของ ชุดนี้มันก็จะขยับให้อยู่แล้วนะครับเราแค่แคปหน้าจอตรงนี้นะครับโอเคนะครับเมื่อเราแคปหน้าจอตรงนี้มาได้เราพับขึ้นไปนะครับเปิดแอปขึ้นมาเราจะได้หน้าจอแบบนี้นะครับสิ่งต่อไปเราก็คือเปิดเพื่อที่จะเอารูปการตั้งค่าปุ่มมานะครับเราก็เปิดรูปภาพขึ้นมาเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับรูปนี้โอเคก็จะเข้ามาแบบนี้บางครั้งปุ่มที่เราตั้งไว้ในเกม Minecraft อ่ะมันจะมีปุ่มที่เป็นแบบแนวทะแยงแบบนี้ด้วยถ้าเกิดเราจะใช้ปุ่มแบบนั้นนะครับเราก็แค่กดเพิ่มตรงนี้เราจะได้ปุ่มสีเขียวๆมาดึงมาวางแล้วเราก็ทำการกดคีย์บอร์ดเราจะให้ไปฝั่งไหนพอเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกแต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ใช้นะตัวไหนที่เราจะลบนะครับให้เรากดให้เป็นปุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็กดกากบาทลบไปหายไปนะครับผมโอเคเกม Minecraft ไม่น่าจะต้องตั้งค่าอะไรมากแค่ทำให้มันตรงแค่นั้นเองจากนั้นเราก็กดบันทึกตรงนี้จากนั้นไปที่ตัวเกมพับลงเหมือนเดิมแล้วก็เปิดตัวเกมขึ้นมาการคลิกเมาส์นะครับอุปกรณ์ตัวนี้กดที่ลูกกลิ้งนะถ้าเรากดลงไปเมาส์ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้กดอีกครั้งหนึ่งเมาส์หายนะครับในส่วนนี้สิ่งที่เราเห็นว่ามันจะมีลูกศรอยู่แถวๆนี้นะครับเนื่องจากว่าเราตั้งค่าการคลิกอยู่แถวนี้นะเราต้องเอามาไว้ตรงกลางเราก็พับจอขึ้นเหมือนเดิมไปที่การตั้งค่ากลับมาที่การตั้งค่าแล้วนะครับเราก็เอาอันนี้ไว้ตรงกลางนะครับอันนี้มาด้วยแล้วกันจะได้ใกล้ๆกันจากนั้นเราก็กดบันทึกเปิดเกมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจริง Minecraft เนี่ยใช้ Octopus ก็เล่นได้นะสะดวกดีเหมือนกันการเดินมันจะเดินไม่ได้นะปุ่มมันไม่ตรงนะผมจะไปตั้งแบบไม่ต้องใช้ตัวนั้นนะผมจะใช้แบบปุ่มธรรมดาในการวางเพราะผมแจ้งไปขั้นต้นว่าปุ่มพวกนี้มันจะมีปุ่มที่เป็นแนวทะแยงนะครับผมก็จะลากในส่วนของการเพิ่มปุ่มลงมาตัวนี้ก็ลบทิ้งไปนะเพิ่มปุ่มชุดนี้ลงมานะครับวางก็กดเพิ่มเอานะที่ปุ่ม D A จากนั้นก็กดบันทึกนะครับเซฟเก็บลงเหมือนเดิมกว่าจะได้เล่นมาดูรอบนี้จะเดินได้ไหมโอเคนะพอมาตรงนี้เดินได้แล้วนะครับต่อไปปุ่มกระโดดนะเมาส์จะหลอนๆมากเลยเนี่ยอยู่ดีกดเองเฉยเมาส์ลองใช้งานดูนะเราอาจจะไม่ชินนะปรับไปทีละนิดทีละนิดในส่วนของแอปแต่ละแอปเหลือปุ่มกระโดดนะตอนนี้ไปที่กระโดดอยู่นี่ save ครับเหมือนเดิมในส่วนปุ่มที่มันเยอะๆนะครับก็สามารถลบออกได้นะถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าอันนี้ผมมาทำให้ดูก่อนว่ามันใช้ได้นะสามารถทำแบบนั้นได้นะโอเคเรากระโดดได้แล้วนะตัวนี้นี่มัน auto เลยนี่ต้นไม้ก็ตัดนะก็ตัดเหมือนเกมนี้กลางคืนมันจะมีซอมบี้ใช่ไหมถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้มันจะมีซอมบี้ใช่ไหมนั่นไงนั่นใช่ซอมบี้ไหมเอ้ยม้านี่หว่านะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานนะเล่น Minecraft จริงๆมันมีในส่วนของ control ให้อยู่แล้วนะของ Minecraft เนี่ยฮะมันจะมี setting แล้วก็มีพวก control เมาส์คีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีปรับ RX มีการจัมป์มีอะไรให้ประมาณนี้ครับผมนั่นเห็นแล้วมีซอมบี้จะมาหาผมแน่ ใช่ซอมบี้ไหมอยู่ในวงเนี้ยน่าจะใช่ซอมบี้แหละ โอเคขอบคุณทุกท่านคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานเราลองปรับดูนะครับมันสามารถใช้งานได้แหละแต่ว่ามันจะมีแบบอยู่ดีมันก็กดเองนะเราสามารถปรับตั้งได้ผมโดนอะไรเนี่ยโอ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่แดงมันก็สามารถปรับได้นะครับตั้งค่าได้ผมว่าคนที่เล่นเกมนี้ประจำนะครับน่าจะใช้งานได้ดีกว่าผมแน่นอนนะครับน่าจะรู้ที่รู้การใช้งานว่าจะเอาปุ่มไหนไปตั้งไว้ตรงไหนนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็สามารถเล่นนะครับ ID เดิมได้เลยไม่จำเป็นต้องสร้าง ID ใหม่นะถ้าเกิดว่าใครซื้อหรือโหลดแอป Octopus มานะครับใช้แบบหัว OTG แบบแป้งนะครับหัวแบบนี้นะแล้วก็ใช้ OTG ที่เป็น เมาส์และคีย์บอร์ดนะครับที่แยกออกไปเป็นชุดเป็นอะไรแบบนั้นมันก็จะใช้ได้กับพวกแอปที่เป็นOctopus นะครับ Panda Shooting Plus นะครับหรือแม้กระทั่งพวก Geek Gamer นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่เป็นแอปเฉพาะนะตัวนั้นข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันออกไปนะบางตัวก็ใช้งานคีย์บอร์ดได้ดีใช้เมาส์ไม่ดีบางตัวก็ใช้เมาส์ดีใช้คีย์บอร์ดไม่ดีก็มีแต่ว่าหลักๆในส่วนของชุดเมาส์จะมีปัญหาส่วนใหญ่ปัญหามันก็คล้ายๆกันโอเคสำหรับวิดีโอนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ